สวัสดีครับ ผม JKRz จากสังกัด Armory Gaming นะครับ วันนี้ผมมี setting ดีๆ มาแนะนำนะครับ จาก ZOWIE ถ้าใครอยากได้ setting นี้ สามารถเข้าเว็บไซต์ไปดาวน์โหลดได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้สำหรับคนที่ไม่รู้จะใช้ setting อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูระหว่างโหมด Standard กับโหมดของ ZOWIE นะครับว่ามันเป็นยังไง นี่ครับเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ ก็ไปที่ PUBG Mode นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ Open File ขึ้นมา แล้วก็มาดาวน์โหลดที่ตรงนี้ คลิกที่ดาวน์โหลด now นะครับ เปิดไฟล์เข้ามาปุ๊บ ก็จะเป็นหน้านี้นะครับ แล้วเสร็จแล้วเรามากดบวกนะครับ แล้วก็ add PUBG ที่เราโหลดไว้ตอนแรก นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ เท่านี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวผมให้ดูความแตกต่างระหว่างโหมด Standard กับโหมด PUBG โหมดของ ZOWIE นะครับ ก็จะเห็นในเรื่องของสีภาพระหว่าง2จอนี้นะครับ ว่า PUBG Mode นั้นสีสว่างกว่า ภาพคมชัดกว่านะครับ แล้วก็สีสดมากทำให้มองศัตรูในที่มืดเห็นง่ายนะครับ ครับโหมด PUBG นี่ช่วยให้ผมมองศัตรูได้ง่ายขึ้นมากนะครับ ถ้าผมมองนี้โกดังจากที่มืดๆนี่คือ มองเห็นชัดมาก สว่างเลยครับมันจะช่วยให้เราเล่น PUBG ได้ง่ายขึ้นนะครับ ในการมองเห็นในโหมดนี้ของทาง ZOWIE นะครับ ที่ทำมาใหม่สำหรับคนที่ไม่รู้จะใช้ setting อะไรนะครับ ผมแนะนำ setting ที่ทาง ZOWIE มีไว้ให้นะครับ ช่วยในการมองเห็นภาพคมชัดขึ้น และก็มองศัตรูที่มืดง่ายขึ้นนะครับทำให้สะดวกสบายในการเล่นเกมมากขึ้นสำหรับคนที่สนใจซื้อนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจ ZOWIE หรือสั่งซื้อผ่าน IT City ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ